สวัสดีครับผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับหนึ่งในเกมที่น่าสนใจที่มีขายใน PSN Store ของ PlayStation 5 ก็คือเกมรถแข่งนะครับ WRC9 นะสาเหตุที่ผมสนใจเกมนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะเอามาลองนะว่าถ้าเราเล่นเกมรถแข่งบน PlayStation 5 จะได้ความรู้สึกแบบไหนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการลองเล่นกับจอย PlayStation 5 DualSense ทั้งการสั่นหลักสัมผัสแล้วก็คันเร่งนะครับที่มีแรงต้านเนี่ยมันจะเป็นยังไง แน่นอนนะครับว่าณจุดนี้เกมนี้เป็นเกมรถแข่งเกมเดียวที่มีอยู่บน PlayStation 5 นะ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมานะครับเขาลดครึ่งราคาด้วยผมก็เลยลองซื้อมาเล่นดู เล่นไปได้หลายแมปแล้วนะครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้าใจเกมนี้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็เลยทำวิดีโอมาแบ่งปันกัน ก่อนอื่นเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมรถแข่งแต่เป็นแรลลี่นะ ก็คือจะเหมือนภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็คือขับคนเดียวขับคันเดียวไม่มีรถคันอื่นนะครับ แต่ว่าจะเป็นการแข่งกันในเชิงเวลามากกว่านะว่าเราสามารถทำเวลาในเส้นทางนั้นได้เร็วแค่ไหน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครคาดหวังจะซื้อเกมนี้มาแล้วก็เอามาเล่นสไตล์เกมรถแข่งมีรถหลายๆคันแข่งกันเกมนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเน้นแรลลี่นะ แต่ถ้าอยากจะเล่นแบบแข่งขันเห็นรถคนอื่นนะครับจริงๆก็จะมีโหมดออนไลน์มาให้ด้วยนะ เราก็จะเห็นรถของผู้เล่นคันอื่นนะครับเป็นเหมือนรถผีนะลอยอยู่ข้างหน้านะครับผม ก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงนะ แต่ไม่ว่ายังไงนะครับสไตล์ของการเล่นเกมเกมนี้เนี่ยก็เน้นเล่นคนเดียวนะครับแข่งแบบแรลลี่นะ โดยเป็นการจำลองนะครับว่าถ้าเราอยากจะเป็นนักแข่งแรลลี่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้มีแต่การแข่งกันนะครับแต่เรายังต้องทำการ manage นะบริหารจัดการทีมด้วย ทั้งการวาง staff ช่างในกลุ่มต่างๆเพื่อมาซ่อมรถปรับปรุงรถ อีกทั้งยังต้องทำการอัปเกรดเลเวลใช่ครับเกมนี้เนี่ยมีเลเวลนะแล้วก็มีทักษะต่างๆให้ปลดล็อกด้วย แล้วก็ต้องทำเวลาในการแข่งขันให้ดีนะครับผมเพื่อเอาใจสปอนเซอร์ การเป็นนักแข่งนี่มันเหนื่อยนี่ โดยในการเลือก mission ต่างๆนะครับเขาจะมาในลักษณะของปฏิทินนะ ก็ต้องเลือกให้ดีนะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรได้ทั้งฝึกซ้อมได้ทั้งพักผ่อน หรือว่าจะไปแข่งรถคลาสสิกก็ได้นะ ในเชิงกราฟิกนะครับเกมนี้อาจจะไม่ได้สวยสุดยอด next gen สุดขีดแต่ก็ภาพโอเคเลยนะ แล้วก็เนื่องมาจากมันไม่ได้เป็นเกมรถแข่งที่แบบว่าแข่งกันกับรถหลายคันแซงกันไปแซงกันมานะครับแต่ว่ามันเป็นเกมรถแข่งที่เน้นตัวเรากับสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก เพราะฉะนั้นนะครับเกมเกมนี้เนี่ยจะเป็นรถแข่งที่พาเราไปในหลายๆสนามหลายๆประเทศหลายๆสภาพแวดล้อม ตลอดระยะเวลาที่ผมเล่นนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะขับรถจริงๆเลยนะอยากจะออกไปเที่ยวไกลๆนะครับอยากจะไปขับบนภูเขาอยากจะเดินทางไกลมันให้อารมณ์แบบนั้นได้เลย แล้วก็ที่ชอบมากนะครับก็คือว่ามีเซตของสภาพแวดล้อมที่หลากหลายมากเลยนะมีทั้งกลางวันกลางคืนฝนตกหิมะมาครบเลยนะครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์นะครับของเกมเกมนี้ก็คือการใช้จอย ถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่าจอยของ PlayStation 5 สามารถทำอะไรได้บ้าง เล่นเกมนี้เกมเดียวเนี่ยได้ครบเลยนะ เราสามารถรับรู้ถึงพื้นผิวของถนนที่แตกต่างกันได้จริงๆนะครับ ถนนในแต่ละภูมิประเทศเนี่ยมันมี texture นะ มันมีพื้นผิวที่ไม่เหมือนกัน แล้วมันก็ส่งผลออกมาในการสั่นในมือเรานะครับ มือชาเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เอาฮานะเอาจริงๆเวลาเล่นเนี่ย พอเราขับไปเรื่อยๆนะในสนามที่มันเป็น texture ขรุขระเยอะๆเนี่ยรู้สึกว่ามือชาเลย แล้วก็ตัวคันเร่งนะครับ ตัว R2 L2 เนี่ย เมื่อรถมันพังไปเรื่อยๆนะ หรือว่าในช่วงบางเวลาที่มันขึ้นภูเขาหรืออะไรที่มันยากลำบากเนี่ย มันก็จะกดยากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วในตัวจอยของ PlayStation 5 เขาจะมีลำโพงเล็กๆ ใช่ไหมครับ มันก็จะมีเสียงบางอย่างออกมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเสียง 2 เสียงนะครับ คือเสียงที่ออกจากทีวีหรือว่า home theater นะ แล้วก็เสียงที่ออกจากตัวจอย ก็เสริมอารมณ์ความรู้สึกได้เป็นอย่างดีครับ แต่ว่าการสั่นของจอยนะครับ เหมือนกับที่คุณจิมอันเคยโฆษณาคล้ายๆกับว่า ถ้าเกิดล้อด้านขวาเราอยู่บนหญ้านะครับ แล้วก็ล้อด้านซ้ายอยู่บนกรวด เราจะรู้สึกต่างกัน อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าต่างกันหรือเปล่า ผมเชื่อว่าในเชิงกลไกอ่ะเขาทำให้ต่างกันจริงๆนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่ในมือเรานะ มือทั้งสองข้างที่เราจับจอยอ่ะ บางทีเราก็ไม่ได้รู้สึกถึงความละเอียดได้ขนาดนั้น เพราะมันก็คือการสั่น แต่ก็รู้สึกได้บ้างนะครับว่าด้านซ้ายสั่นด้านขวาไม่สั่นอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบชัดเจนถึงขนาดว่าเราไปนั่งในรถ แล้วก็เรากำลังรู้ว่าด้านซ้ายเนี่ยมันโดนกรวดอยู่นะครับ ในขณะที่ด้านขวาเนี่ยเป็นพื้นหญ้า มันไม่รู้สึกเหมือนนั่งรถจริงๆขนาดนั้นหรอก ซึ่งก็ใช่นะครับ มันเป็นการเล่นเกม มันไม่ได้นั่งรถจริงๆอะนะ แต่ว่าก็มีความจินตนาการนะ คาดหวังไปว่ามันน่าจะทำให้เราสามารถรับรู้ได้นิดนึงนะ ถึงการแยกแบบนั้น ณ จุดนี้เนี่ยเกมนี้ยังไม่รู้สึกขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าในเชิงพื้นผิวในแต่ละสนาม ในแต่ละประเทศเนี่ยแตกต่างกันอย่างรู้สึกได้แน่นอน แต่ใครฟังมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าอยากจะลองนะครับ อยากจะซื้อมาเล่น ต้องบอกก่อนนะว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ บังคับยากพอสมควรเลยนะในการจะประคองรถไปถึงเส้นชัยรุนแรงทีเดียวนะ ผมเชื่อว่าการเล่นใน 2-3 ชั่วโมงแรกอาจจะสนุกนะครับ เพราะว่าเราไม่คุ้นเคยกับระบบการสั่นระบบคันเร่งต่างๆนะ แต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าคนที่น่าจะชอบเกมนี้เนี่ยคือคนที่ต้องชอบรถจริงๆนะครับ ชอบรถแข่งชอบแรลลี่จริงๆ เพราะเนื่องจากมันไม่มีคู่แข่งคนอื่นเลยนะ มันมีตัวเรากับสนามนะ แล้วก็สภาพภูมิประเทศที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้ความตื่นเต้นนะครับในการเล่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่เมื่อเราคุ้นกับระบบต่างๆของมันแล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าประสบการณ์นี้เนี่ยในระยะยาวอาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนนะ แต่ผมเองนะครับที่กดซื้อมาตอนเทศกาลลดราคาที่ผ่านมาได้มาครึ่งราคา ก็โอเคมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างประทับใจทีเดียวนะ ผมยังจดจำนะครับเสียงท่อนะ ตอนที่รถเราเร่งนะครับ แล้วมันมีเสียงท่อออกมาปุ๊บพร้อมกับกด R2 เนี่ยยังอยู่ในหัวอยู่เลย ถ้าใครชอบเกมสายรถแข่งนะครับ ก็น่าลองทีเดียวนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวสัมผัสแรก WRC9 ใครได้เล่นแล้วนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนเป็นสายรถแข่งจ๋าๆเล่นแล้วเป็นยังไงก็แบ่งปันกันมาได้นะ ถ้าใครอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะครับ ผมให้เดือนละ 20 บาทเท่านั้น หรือถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรกนะครับ ถ้าคลิกเข้าไปนะครับท่านผู้ชมจะได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมไม่เสียอะไรเลยนะฮะ แต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับผม ถ้าใครอยากติดตามลุงแมวอีกช่องทางหนึ่งนะครับ สามารถเข้าไปในเพจแมนูนยูทูบเบอร์ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์ประจำนะครับผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ
And flat left into right 6 tight.